สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราจะพาไปหาแมลงนะครับ ช่วงนี้ต้องหาอะไรกินแบบบ้านๆนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าตอนนี้ก็ หลายคนก็ต้องประหยัดนะครับ วันนี้เราจะพามา จับแมลงครับ เขาเรียกว่าแมงจีนูนนะครับ เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีจริงไหมครับ ใบมะขามนะครับยังไม่ขึ้นเลยครับ ปรากฏว่ามันมีแมลงมานะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะได้ แนวกินแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พอมีไหมครับ พอได้ไหมครับ นี่ครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ นี่ครับ โหครับเป็นไงครับ ตรงนี้แหละครับ เราได้ อ่าโปรตีนจากแมลง นะครับ ภาพจ้าเกินไปไหมครับ นี่นะครับ แมงจีนูนครับ โอ้โหเต็มเลยครับเต็มเลยครับโอ้โหครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ครับ เรามาถ่ายทอดกันให้เห็นจะๆเลยนะครับ ถึงมัน ไม่อร่อยเหมือนเนื้อวัวนะครับ แต่มันก็ประทังชีวิตเราได้นะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการลงมือจับเลยนะครับก็ขอหยุดการถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มันเริ่มบินว่อนไปแล้วนะครับ